ว้าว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 นี่นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยนะฮะก็คือ ยอดกระถินงามๆ ฟ้าหลังฝนนะครับเราจะเห็นต้นไม้งามแล้วก็เราก็จะเห็นอะไรที่มันเขียวขจี แล้วก็ผักที่แตกยอดออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ที่ผมถ่ายให้ทุกๆคนได้ดูนะครับคือ พืชที่กินได้หมดเลยนะฮะ นี่เลยนะครับเอาไปกินกับส้มตำแล้วก็ ยอดมะขามอ่อนนะครับเอาไปใส่ต้มไก่ก็ได้นะฮะหรือเอาไปทำ เป็นเครื่องเคียงนะครับเสริมอาหารให้มีรสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับแต่ในวันนี้นะฮะผมมาถึงจุดๆนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเราไม่ร้องเพลงเนี่ย ต้นไม้จะไม่งามเนาะ จัดสักเพลงแล้วกันนะครับ ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะกลัวหลายๆคนจะเบื่อนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้ผมทำคลิป อ่าพวกนี้ไปนะฮะ คนอื่นจะหาว่าเออถ่ายซ้ำๆซากๆมีอะไรไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับถ่ายเดิมๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะร้องเพลงแล้วกันคลิปนี้นะฮะ ร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังเขาบอกว่าจะเจริญเติบโตเร็วนะครับแล้วบอกระบบนิเวศจะดีด้วยนะครับเกี่ยวกับเสียงเพลงทำให้ต้นไม้เติบโตนะครับอ่ะเพลงนี้แล้วกันนะ ฉันเป็นของของเธอคู่แท้ที่หากันเจอ ไม่ว่าครั้งไหน ไม่ว่าชาติไหน ฉันเป็นของของเธอจะสร้างเอาไว้เพื่อเธอ ให้เธอรักฉัน ให้เธอคู่ฉันตลอดไป ถ้าเราต่างไม่หัน มามอง เหมือนทุกอย่างเพียงเสี้ยวนาที ถ้าไม่ถูกขีดไว้ ให้เป็นอย่างนี้เราจะหันมาเจอกัน ได้ไหม บางครั้งฉันคิดเอง ที่ฟ้าสร้างเรามาอย่างตั้งใจ ใจเจ้ายังฝันหา ขอบฟ้าที่ไม่มีอยู่จริง สิ่ง ที่เจ้าละทิ้ง ทิ้งรัง ทิ้งถิ่นเดิม เส้นชัยยังอยู่บนโค้งขอบฟ้า กว้างไกล รู้ดีแก่ใจบินไปไม่ถึง ดังหวังกลับคืนรัง กลับมาบ้านเก่า มีคนเฝ้าห่วงใยคืนหนึ่ง ฝากลมโบยโบกไปแทนความคิดถึง หากเจ้านกน้อยกลับคืนรัง จะแลกงี้รอ สี่ปีให้เธอเรียนจบ แล้วเธอจะพบ ในเมืองโลกต่อ อ่ะ กอไปแล้วกัน ไปอยู่ที่ไหน ขวัญใจพี่หลวง โอเคนะครับ <laughs> สะดุดตาโดนเต็มเต็มสะกิดใจโดนจังจัง เมื่อได้พบกับสาวสตอมอรา เธออยู่สวยสไตล์เซอร์และจิตใจที่งดงาม หลงรักสาวสตอมอราม ถูกใจจังหูเลย โอเคนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะครับ